บาสเตียน ชวายสไตเกอร์ ชี้ 3 แข้งแมนยูไนเต็ดที่มี DNA สโมสรอยู่ในสายเลือด มั่นใจหากให้โอกาสจะเป็นกำลังหลักของทีมได้แน่นอน บาสเตียน ชวายสไตเกอร์ อดีตกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อมั่นว่า สกอตต์แม็กโทมิเน่ เจสซี่ลินการ์ด และมาคาแรฟฟอร์ด จะเป็นดาวเตะคนสำคัญสำหรับราฟ รังนิก กุนซือชาวเยอรมัน เพราะมี DNA ของสโมสรอยู่ในสายเลือดเต็มตัว ชวายสไตเกอร์วัย 37 ปีซึ่งเคยมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดระหว่างปี 2015 ถึง 2017 เผยผ่าน UTD Podcast ว่า ผมขอบอกคุณอย่างหนึ่ง ตอนที่ผมทำงานกับโชเซ่ มูรินโญ่และต้องไปซ้อมกับทีมสำรอง รวมถึงรุ่นอายุต่ำกว่า 16 ปี ผมได้เห็นนักเตะดีๆหลายคน หนึ่งในนั้นคือสกอตต์ แม็กโทมิเน่ ผมคิดว่าเขาจะเป็นกำลังสำคัญแน่นอน เขามีคุณสมบัติเหล่านั้น แมนยูไนเต็ดมีทีมเยาวชนที่ดี คุณแค่ต้องใช้พวกเขาและให้เวลากับพวกเขาเพื่อพัฒนาตัวเอง นอกจากนั้นผมยังจำมาคาราฟอร์ดกับเจสซี่ลินการ์ดได้ ตอนที่หลุยส์ฟานกาลคุมทีม คุณสามารถเห็นได้ว่าพวกเขามีบางสิ่ง และตอนนี้พวกเขาก็กำลังเล่นให้ทีมชาติ แน่นอนมันเป็นโอกาสสำคัญที่แมนยูจะให้นักเตะเยาวชนขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ พวกเขามี DNA ของสโมสร นั่นเป็นสิ่งสำคัญมาก ไม่ใช่แค่การมีความสัมพันธ์ในทีม แต่ยังเป็นเพราะนักเตะรู้สึกว่าตัวเองเป็นนักเตะแมนยูไนเต็ดผมรู้ว่ายูไนเต็ดมีความหมายอย่างไรสำหรับผม ชวายสไตเกอร์กล่าวทิ้งท้าย เลเน่ มูเลนสตีน อดีตผู้ช่วยของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน อดีตกุนซือระดับตำนานของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ออกมาสัมภาษณ์เปิดใจถึงการบริหารงานของราฟ รังนิก กุนซือคนปัจจุบันของทีมในเวลานี้ โดยมูเลนสตีนเปิดเผยว่านักเตะปีศาจแดงในช่วงหลายปีที่ผ่านมาขาดสิ่งสำคัญที่เคยเป็นสิ่งที่นักเตะทุกคนของทีมต้องมี นั่นคือ DNA ของปีศาจแดง ซึ่งประกอบไปด้วยความกระหายในชัยชนะไม่ยอมแพ้ และนอกจากนี้ยังได้ตำหนิไปถึงบอร์ดบริหารอีกด้วย มันคงเป็นสิ่งที่บอกได้ว่าทำไมถึงไม่ได้แชมป์ลีกหลังจากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันลงจากตำแหน่งเมื่อปี 2013 มันเป็นสิ่งที่ผิดพลาดมากๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฟอร์กี้สร้างมาในช่วงหลายปีที่ผ่านมา มันหายไปเกือบหมดแล้ว ถ้าพวกคุณอยากประสบความสำเร็จอีกครั้ง สิ่งสำคัญที่ต้องมีคือวิสัยทัศน์ในองค์กรต้องดีขึ้น พวกเราไม่มีเหลือแล้ว ลองดูซิทำไมเจอร์เก้นคล็อปหรือเป๊ป กวาร์ดิโอลาถึงมั่นคงในหน้าที่การงาน ทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จ สื่อเมืองผู้ดียืนยัน ดอนนี่ ฟานเดอเบกเลือกแล้วจะลาแมนยูไนเต็ดไปเล่นให้กับทีมไหน หลังมีข่าวกับคริสตัลพาเลซและเอเวอร์ตัน เปิดศึกล่าลายเซ็นแข้งดัช ดอนนี่ ฟานเดอเบกกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจแล้วว่าจะย้ายไปเล่นให้กับเอเวอร์ตันคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกแบบยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ ตามรายงานจาก The Atlantic สื่อที่น่าเชื่อถือได้ในประเทศอังกฤษ มิดฟิลด์ทีมชาติฮอลแลนด์ต้องกลายเป็นแข้งส่วนเกินของปีศาจแดงตั้งแต่สมัยโอเลกุนนาโซชามาจนถึงราฟ รังนิกคุมทีมในเวลานี้หลังย้ายมาจากอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมเมื่อปี 2020 ด้วยค่าตัว 35 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,575 ล้านบาท รายงานระบุว่าเอเวอร์ตันบรรลุข้อตกลงกับแมนยูไนเต็ดตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาและตกลงจะเป็นฝ่ายจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะทั้งหมดในช่วงที่ยืมตัวมาใช้งานก่อนที่กองกลางวัย 24 ปีจะตัดสินใจเมื่อวันอาทิตย์ในการเลือกไปเล่นที่ถิ่นกูดิสันพาร์ค ก่อนหน้านี้คริสตัลพาเลซเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าฟันเดอร์เบกหลังเดนิสเบอร์แคมป์พ่อตาของแข้งดัชที่มีความสนิทสนมกับปาทริกวิเอล่ากุนซือภาษาเรือนแก้วพยายามช่วยเดินเรื่องแต่สุดท้ายตัวนักเตะเองต้องการย้ายไปอยู่กับเอเวอร์ตันมากกว่า ถ้านี่หากฟันเดอร์เบกย้ายไปอยู่กับเอเวอร์ตันจริงก็จะได้ร่วมงานกับแฟรงค์แลมพาร์ดที่คาดว่าจะได้รับการแต่งตั้งให้เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่เร็วๆนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซุ่มเงียบเปิดการเจรจากับชัวเมนี่ ของโมนาโก สื่อในฝรั่งเศสอย่าง RMC Sport เปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมชั้นนำในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เปิดฉากการเจรจากับออเรเลียง ชัวเมนี่กองกลางของโมนาโกแล้วท่ามกลางความสนใจจากยักษ์ใหญ่ของยุโรปอีกหลายทีม หลังจากที่ทัพปีศาจแดงทุ่มงบประมาณมหาศาลในการเสริมทัพเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยคว้าตัวเจดอนซานโช ลาเฟลวารานและคริสเตียโนโรนัลโดมาร่วมทัพด้วยมูลค่ากว่า 120 ล้านปอนด์ เป้าหมายต่อไปของบอร์ดบริหารคือการดึงนักเตะในตำแหน่งกองกลางตัวรับคนใหม่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งเพื่อเพิ่มโอกาสในการลุ้นแชมป์ เป้าหมายอันดับหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงเป็นดีแคนไรท์แข้งตัวเก่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ด ในขณะที่พวกเขาก็มีตัวเลือกอื่นๆเช่นอามาดูไฮดาร่า บูบากากามาร่าและรูเบนเนเวสอยู่ในลิสต์ อย่างไรก็ตามการรายงานจาก RMC Sport สื่อดังเมืองน้ำหอมได้ระบุว่า ในอีกด้านหนึ่งแมนยูได้ให้ความสนใจชัวเมนี่แข้งดาวรุ่งของโมนาโกในฐานะนักเตะแห่งอนาคตอีกด้วย ซึ่งพวกเขาได้มีการเปิดเจรจากับนักเตะไปแล้วในขณะที่เจ้าตัวก็ตกเป็นเป้าหมายของบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดลิเวอร์พูลและยูเวนตุสเช่นเดียวกัน สำหรับดาวเตะชาวฝรั่งเศสวัย 22 ปีนั้นถือเป็นตัวหลักของโมนาโกในซีซั่นนี้โดยลงเล่นในลีกเอิงไปแล้ว 22 นัดซัดไป 1 ประตูและได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงถึง 17 นัดด้วยกัน มาก้าสื่อเจ้าดังของสเปนรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เชลซีและนิวคาสเซิลกำลังพิจารณาเรื่องดึงอุสมันเดเบเล่ตัวรุกของบาร์เซโลนามาร่วมทีมในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายเดือนมกรา เจ้าบุญทุ่มพร้อมปล่อยตัวแข้งทีมชาติฝรั่งเศสออกจากทีมหลังจากที่มีปัญหาเรื่องการต่อสัญญาใหม่ ซึ่งทางสโมสรเหมือนจะล้มแผนที่จะยื่นข้อเสนอและหาทางให้นักเตะย้ายออกจากทีมโดยเร็ว จากการเปิดเผยของสื่อดังแดนกระทิงรายงานว่า3ทีมดังจากพรีเมียร์ลีก ทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สิงห์บลูเชลซี และสาลิกาดงนิวคาสเซิลต่างก็สนใจที่จะดึงเดมเบเล่มาร่วมทีมก่อนตลาดจะปิดวันจันทร์นี้ ขณะเดียวกันเมลออนไลน์ก็รายงานว่าบาร์ซ่าพร้อมขายเดมเบเล่ 18 ล้านปอนด์เท่านั้น แม้จะขาดทุนยับหลังซื้อมาจากดอร์ทมุนด์ที่ราคา 96.8 ล้านปอนด์เมื่อปี 2017 ก็ตาม โจวานนี่ ฟานบงฮอร์สผู้จัดการทีมเรนเจอร์ในลีกสกอตแลนด์อัปเดตอาการบาดเจ็บของอามัด เดียโลกองหน้าดาวโรจน์ที่ยืมมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและยิงได้ตั้งแต่ 5 นาทีแรกในเกมเปิดตัว ในเกมสกอตติชพรีเมียร์ลีกที่เตะกันไปเมื่อคืนก่อนเรนเจอร์ของเดียโรบุกไปเสมอเจ้าถิ่นลอสเคาน์ตี้ได้ด้วยสกอร์ 3-3 โดยดาวเตะปีศาจแดงเป็นผู้ยิงเบิกร่องได้อย่างสวยสดงดงามตั้งแต่นาทีที่ 5 ก่อนบาดเจ็บจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกครึ่งหลังนาทีที่ 66 ดิยาโลแสดงให้ทุกคนเห็นเต็มสองตาแล้วว่าเขามีคุณภาพฝีเท้าสูงส่งแค่ไหน ที่สำคัญคือพวกเราไม่มีใครคาดหวังถึงผลงานระดับนี้เลยสำหรับเกมเปิดตัวของนักเตะดาวรุ่งที่เพิ่งย้ายมาใหม่ คุณจินตนาการออกใช่ไหมว่าการที่ดาวรุ่งสักคนสามารถยิงประตูได้ใน 5 นาทีแรกของเกมเปิดตัวมันยอดเยี่ยมแค่ไหน แถมมันยังเกิดขึ้นจากทักษะการหาพื้นที่ว่างอันน่าทึ่งก่อนส่งลูกเข้าประตูไปอย่างเฉียบคม ตอนนี้พวกเรารู้แล้วว่าดิยาโลสามารถทำอะไรให้กับทีมได้บ้าง ความสามารถของเด็กคนนี้สูงมากจนเกินจะหยั่งถึง แต่น่าเสียดายที่ผมจะต้องยอมเปลี่ยนตัวออกเพราะอาการบาดเจ็บของเขา จริงอยู่ที่มันไม่ได้รุนแรงอะไร แต่มันก็ส่งผลกระทบชัดเจนต่อจังหวะการเล่นโดยรวมของทีม ซึ่งพอเป็นนักเตะใหม่แล้วด้วย การประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นตอนบาดเจ็บจะยิ่งแย่หนักกว่าเก่า บอกก่อนนะ ผมมีความสุขกับฟอร์มของดิยาโลแต่ก็ผิดหวังที่เราโดนตามตีเสมอ 3-3 ในนาทีสุดท้ายของเกม ไบรอัน ร็อบสันตำนานกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันฟันธง มาคารัชฟอร์ดกองหน้าวัยรุ่นจะกลับมาคืนฟอร์มเก่งอีกครั้งเร็วๆนี้ เพราะมีแอนโทนี อีลังกา wonderkid คนใหม่เข้ามาสนับสนุนผลักดัน สำหรับดาวรุ่งที่เพิ่งแจ้งเกิดขึ้นมาอย่างแอนโทนี เอลังกาผมยอมรับว่า 3 เกมหลังสุดที่รับบทบาทให้เป็นตัวหลักแมนยูไนเต็ดเขาทำผลงานได้น่าประทับใจมากเลยทีเดียว อีลังกาแสดงให้พวกเราเห็นถึงพลังงานอันล้นเหลือ วิ่งสู้เต็มที่ได้ตลอดเวลาที่อยู่ในสนาม เขามีครบทั้งความเร็วและความกล้าหาญ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนร่วมทีมมหาศาลแน่นอน ที่สำคัญคืออีลังกาเล่นได้ดีตามมาตรฐานของตัวเองแล้ว ยังจะช่วยหนุนให้รุ่นพี่อย่างมาคารัชฟอร์ดกลับมาท็อปฟอร์มอีกครั้งได้ด้วยเช่นกัน ผมสังเกตเห็นว่าในหลายๆจังหวะที่อีลังกามีส่วนร่วมกับการสร้างสรรค์เกมบุกแรดฟอร์ดจะดูกระตือรือร้นและเฉียบคมกว่าปกติ แถมพอมีรุ่นน้องที่เล่นในบทบาทเดียวกันได้ก้าวขึ้นมาแบบนี้ รุ่นพี่ที่มักจะถูกวิจารณ์ก็ต้องทำงานหนักกว่าเดิมอีกหลายเท่าเพื่อฉีกหนีออกไป 2-3 เกมหลังสุดแรดฟอร์ดเริ่มกลับมายิงประตูให้ทีมได้บ้างแล้ว นั่นก็เพราะเขารู้สึกว่ามีรุ่นน้องอย่างอีลังกาเดินตามหลังมาแบบติดๆ แต่เอาจริงๆ ผมอยากเห็นพวกเขาเล่นเป็นกองหน้าร่วมกันในอนาคตมากที่สุดเลยนะ